คิดเดอร์รีวิวเต้าวัวนะครับ ความคิดเดอร์ของเต้าวัวนะครับผมก็
นี่อย่าไปกวนเพิ่นอย่าไปกวนพ่อเขานะแบ่งนะ อย่าไปกวนลงมากหรอกมะ
ลูกรักของข้าวเจ้านะครับที่เหลืออยู่ตอนนี้ เด็กคนนี้เป็นคนชอบตัวชอบกัดมากเลยครับ ชื่อไอ้เต้าวัวเขาวัวนะครับผม มันจะเอิญเหรอเนาะ มาข้าวเจ้าไปไหน มาข้าวเจ้าเด็กแกง ลูกกูเฮียมาเนี่ย เจ้า แบ่งโอ้ผู้เด็กขังกล้วยทั้งนอกวะ เอาอีสวยออกมาเนี่ย
พ่อ พ่อ พ่อ
ผู้ใดเอิญกูวะ
พ่อดมแดงนะพ่อ พ่อดมแดงนะ
แบ่ง มึงไปใส่มาแบ่ง
มึงยังไม่แย่งบักโม่กูกินเด้อ
ไม่ได้แย่ง
พ่อ
แม่เพิ่งอาบน้ำให้มันมือเศร้ากูฟ้องก่อนไอ้โยกเพิ่งอาบน้ำให้มันมือเศร้ามือสภาพมัน
ช่วยโลกกูจะอุ้มมัน
เฮ้ยอย่ามาหาอุ้มเลย
มึงด่ามันยายเพิ่งอาบน้ำให้
เฮ้ยเลยจังไหนวัยรุ่นไม่ตายแล้วเนี่ย
ทุกคนว่าเต้าวัวน่ารักไหมครับรีวิวเต้าวัววันนี้นะครับ
ฮัลโหล
นิสัยเขาเป็นคือ พุงป่องครับ รีวิวเต้าวัวนะครับผม
ขอบัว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 ขอนมขอนมบัวไอ้เต้าแบงค์หน่อย <laughs> อยู่นี่บัวอยู่นี่
รักเจ้าก็ได้
รักเจ้าตัวเดียวเหรอ
มาเลยมาหามาป้ามา
แปะ
ป้า ตัวเล็ก
ป้าหนูบ่มีขนมกินเลยแม่ป้าป้าจะหาพันดูจะหาพันดู จะหาพันดู
คนครับเต้าวัวดิโตมาน่ารักมากไม่รู้จะตัวไหน คนดูตอนนี้นะครับ
โอ้ยจักสิได้บ่เนาะ5,000นะคะนมงัวนี่
แม่นกัดโพด
5,000ดู ค่านมงัว
มองกล้องเลย
พี่น้อง
ดูหน้ามัน มึงเบิ่งกี่โผมันมึงเบิ่งกี่โผมัน กี่โผมันเป็นสัตว์กี่โผจุนๆน่ะ
เจ้าดูลูก ดูเต้าวัวนะครับ ทุกคนว่าน่ารักไหมครับดู โตแล้ว โตแล้วโอ้โห นี่แหละครับนี่ว่าตัวที่กูเลือกไว้ไอ้ตัวที่เลือกพากันเลือกไว้
นี่แหละ สายเน็ตกระขาดย้อนมันนี่แหละ เฮ้ยเฮ็ดเนี่ยง
ยา
แก
ลามาเก่ง
หน้ามันไหม คือเอเลี่ยนเลยว่ะ
ลามาเก่ง
เหมือนเอเลี่ยนเลยลูก หาเห็ดมันแบงกัดมันเลยลูก กัดมันเลยเออกัดมันเลย
รีวิวเต้าวัวครับ ความดื้อนะ ตอนนั้นมันก็บานนอนเลยวะ
ลูกมึงลูกมึงลูกมึงนี่คันไปอีสากตีเราได้นี่
โอ้ เล่นกับพ่อมัน
อย่าเด้ออย่าเด้อ
อืม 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 เดี๋ยวพ่อลูกหยอกกันครับ พ่อลูกหยอกกัน
พ่อลูกและส่วนเกิน
เขาจะได้ยินดีเอ็นเอพ่อมาไหมครับความมึนเนี่ย สวมหัวเนาะ สวมหัว
นี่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 ใส่เอาเลยลูก
เอ้ยเดี๋ยว สวมหัวกูเด้
นี่ นี่มื่อนี้หนูถือยายตีพ่อพ่อซอยหนูเลยนี่
ไหวแล้ว เอาไปจำไปจำไป แบก
โอ้เบ้าหลายบักข้านี่อมหัวลูก
เออ อืม อืมสู้ไหมลูกสู้ไหม รีวิวตัววัว พอลูกเขาหยอกหัวสัก หัวสัก ลูกยอมไหมลูกยอมไหมยอมไหม กัดหมูพองเลย
เออ
เออ บอกยอมไหม
เอาว่าผมไม่เคยนะพี่พาผมไปหน่อย
เหยียบพ่อพองเลยเนี่ย
กัดดีหลีเด้อกัดมันเลยตู้โต๊ะไอ้ตัดมันเลยเขาเจ้ามันกัดเก่งเห็นไหมเนี่ย
เขาเจ้านอนกับพ่อปะ
ไปเร็ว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 อุ้ยเหยียบลูกเนาะบักข้านี่โอ้ย มัน
เอาไปนอนกับพ่อปะ
ขึ้นแล้ว
ไปนอนปะ
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ไม่ไปเหรอลูกไม่ไปเหรอไม่ไปเหรอไอเอิญเอิญไหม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 เอิญเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปเร็ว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  ขึ้นไป
เออ
เต่าจะลงหาพร้อมดูเลยเนี่ย
เอ ออ่ะไปขึ้นไปลูกขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกินคุณลุนคุณลุนคุณลุนเด้อ
เปิดไฟด้วยล่ะ ตามมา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 
ไปไปไป ไปเร็วไปหาพ่อมึงนู่น
ตามมากับพ่อไป
กูไปดอกแบง <laughs> ใส่หัว ไม่ไปหรอลูกโอ้ย หัวบักคานี่คือสายไล่กาดจะเอาบักคาง่วนนี่แม่โอ้เอาแล้วเขาใส่เดี่ยวครับพี่น้องครับใส่เดี่ยวแล้วไอ้วัวขึ้นคอมนะครับผมโอ้น่าตกเขาสากจะเป็นบางเฟียมลูกนี่ไอ้วัวไม่ยอมครับไอ้วัวไม่ยอมแล้วมันก็ดมไป กัดพ่อมัน พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันหาหน้าที่กลัวแล้วลูกพอแล้ว ตัดภาพไปพูด ปิดกล้องก็ได้คันมึงเหมือนมุกกัน <laughs> อ่ะปิดกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อย
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ
เสียงมึงคือทุเรศแต่สาก